สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับมื้อนี้ สิมา เฮ็ดต้นผักหวานให้มันออกใบออกยอดครับ ก็คือ อยากกินครับ อยากกินแกงผักหวานแล้ว อยากกินแกงผักหวานแล้ว สิ้นเดือนกลับบ้านจะได้กินครับผม เดี๋ยวเบิ่งเลยครับวิธีของผมเฮ็ดจั่งใด นี่ครับพี่น้อง เป็นใบคนครับ ใบแก่แล้วครับ รูดทิ้งเลยอันนี้พี่น้อง รูดใบทิ้งเลย รูดทิ้ง นี่ครับ หักทิ้งได้ก็ได้บางงาครับแล้วก็แตกขึ้นนี่แล้วครับพี่น้อง ต้องเสียดายมัน รูดทิ้งเลย นี่ละพี่น้อง แบบนี้เลย ไม่ต้องเสียดายนะครับ รูดออกปุ๊บ เดี๋ยวก็แตกยอด ขึ้นมาใหม่ ยอดอ่อนนั่นเก็บแกงได้แล้วมันนี้ครับ นี่นะครับพี่น้อง รูดทิ่มแล้ว นี่เลย ครับเด้อ นี่ครับไม่ต้องเสียดายแล้วครับรูดทิ่มไปเลย
พ่อแต่งต้นมะม่วงแล้ว
เดี๋ยวก็ ยอดอ่อนก็แตกขึ้นนะครับ สิ้นเดือนมากลับบ้าน สิ้นเดือนมาได้กินเลยครับ นี่คือวิธีของผมนะครับ เนี่ย บ่ต้องเสียดายมันเลย นี่ครับ กินแกงผักหวานแท้ๆ สิ้นเดือน ผู้ใดมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็บอกนะครับ คลิปนี้ก็ขอหยุดแค่นี้ครับผม พี่น้อง สวัสดีครับ